สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ ฐานหมอนนะครับอันนี้จะเป็นของหลวงปู่หินนะวัดระฆังนะครับ ประมาณปี 2500 นะครับ หลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ นี่นะอันนี้เลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับ นี่เลี่ยมมาสวยมากเลยนะ พิมพ์ฐานหมอนนะครับหรือว่า พิมพ์ขาโต๊ะนะฮะ ปี 2500 นะครับ นี่นะเนื้อหานะครับ พระยุคปี 2500 ของหลวงปู่หินนะฮะ องค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีหักซ่อมนะฮะ หน่อเนื้อเชื้อสมเด็จนะฮะ ออกจากวัดระฆังมาเลยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ด้านข้างจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่า แกนเลี่ยมบังอยู่นะฮะ นี่นะครับ ไม่มีหักซ่อมตรงนี้นะฮะ สภาพสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้เปิดไว้ที่650 บาทนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะ สมเด็จ ฐานหมอนนะครับ หลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ ปี 2500 นะครับ650 บาทนะครับตรงนี้นะครับ สภาพน่าใช้มากนะฮะ อันนี้เลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับโอ้โหดูเนี้ย ห่วงขึ้นสนิมเนี่ยนะ องค์ต่อมานี่จะเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับอันนี้จะเป็นอกคุดนะครับ ปี 31นะครับองค์นี้นะครับ อันนี้ก็สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะฮะ องค์นี้เจ้าของเลี่ยมนะเจาะรูไว้นะ นี่นะ น่าใช้นะครับบางขุนพรหมนะครับปี 31นะฮะ บางขุนพรหมที่ดังๆก็เป็นมีปี 09นะครับปี 17นะฮะ แล้วก็มาปี 31นะฮะ แล้วก็มีอีกหลายปีเหมือนกันนะครับ เนี่ย ปี31แล้วก็มีปี39นะ43นะฮะ ประมาณนี้นะ แต่ปี43เนี่ยผมพูดถูกนะ ที่ชื่อรุ่น อุดมมงคลหรืออะไรนะฮะเป็น ผสมมวลสารเก่านะฮะรุ่นนั้นนะฮะ แต่นี่จะเป็นปี31นะฮะ เป็นพิมพ์อกคุดเสียนบาทนะครับ พระน่าใช้มานะค่อนข้างหายากเลยนะครับปี31นะฮะ นี่นะอันนี้จะแก่น้ำมันหน่อยนะ มีตายางบางๆนะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยกลมๆตรงนี้นะ นี่นะ นี่นะเป็นวงกลมๆสีชมพูอ่อนๆนะ นี่นะ นี่นะส่วนใหญ่จะผสมผงเก่าวัดบางขุนพรหมนะกุบางขุนพรหมที่แตกหักนะ นี่เจ้าของเก่าเขาเจาะรูไว้นะครับสีด้านเนี่ยนะ นี่ของมันจะน้ำจะเข้านะครับพวกเหืออะไรเงี้ย ต้องไปแกะเลี่ยมใหม่นะ แต่เลี่ยมแบบเอาไว้นอกเสื้อเนี่ยก็พอได้อยู่นะ พิมพ์อกคุดเสียนบาทนะครับปี31นะบางขุนพรหมนะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะ องค์นี้เปิดไว้ที่450 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะพิมพ์อกคุดเสียนบาทนะครับ450 บาทนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบภาพไหนด้วยการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ